บรรยากาศที่ท้องทุ่งนานะคะทุกท่าน โคกหนองนาของพี่ตุ้ยนกไร้รังพาเที่ยวนะคะ ลมยังหนาวอยู่ค่ะ ลมหนาวโวยโวย อ้าวมินนี่ไม่ต้องไปลงน้ำนะลูก อากาศเย็นน่ะ ช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ก็พอ มะม่วงก็กำลังออกดอก บรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะ นี่ก็ต้นแต้ ปีนี้หนาวนานนะคะ หนาวนานมาก หนาวนาน หนาวเย็น ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมและติดตามให้กับพี่นกไร้รังพาเที่ยวนะคะ นี่ก็เปิดน้ำให้ต้นพยอม พยอมลืมนา พยอมกำลังจะออกดอกนะคะทุกท่าน เอาไว้ออกดอกหอมๆไว้แล้วจะถ่ายมาให้ได้ชมนะคะ